เวลาออกกำลังกายแล้วกล้ามดูฟูมาก แต่พอตื่นมาหายหมด ต้องทำยังไงครับ มันใหญ่ตลอดไหม <laughs> เออ อันนี้นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา เวลาเวลาเล่นเนี่ย อย่างวันนี้ผมเล่นอกใช่ป่ะ อย่างวันนี้ผมเล่นอกนะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะ คนใหม่ๆอาจจะแบบไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ยทำไมเล่นเสร็จแล้วมันแบบมันฟูจังวะฮะทำไมเล่นเสร็จแล้วแบบตรงนั้นมันฟูจังนะ ทีนี้นะครับ แต่พอเล่นหายเสร็จเล่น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 เสร็จไปสักพักหนึ่งแล้วอะทำไมมันหาย มันไม่มีเหมือนเดิมครับ ก็คือเวลาเราเล่นเวทเสร็จนะครับ กล้ามเนื้อมันจะฟูเพราะอะไร เพราะว่า อ่าเลือดมันไปปั๊มด้วยหนึ่งเลือดมันไปปั๊มด้วยนะครับ กินคงกินข้าวเติมไกลโคเจนเข้าไปเติม carb เข้าไปนะครับ มันก็ฟูขึ้นมานะครับ แต่พอเรานอนนะครับ ตอนช่วงเรานอนอ่ะเราไม่ได้รับสารอาหารนะครับ เราไม่ได้รับสารอาหารนะครับ มันก็ fat ลง มันก็ fat ลงนะครับ แต่ถามว่ากล้ามเนื้อยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับ มันยังอยู่แต่แค่มันค่อยๆโตทีละนิดทีละนิดแทบเราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าเรายกเซตไหนแล้วมันโต นึกไม่ออกไหมครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรากินข้าวเม็ดไหนแล้วเราโต เหมือนละกันนะครับ เล่นเวทแล้วก็ไม่รู้ว่าเซตไหนเฮ้ยมันโตวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เราก็จะไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ มีทางเดียวที่ทำได้นะครับ คุณมิตรีทำต่อไปทำต่อเนื่องนะครับทำต่อไปนะครับ